Okay. ก็แล้วไงครับที่สถานี อยาา่าถามดีกว่าเดี๋ยวเาบอกเกียรนะ มาแล้วจ้าการียาไม่ง่าย Tchau. Okay. Thank okay. you.